สวัสดีพี่น้องสุบองสุบอนนะครับ วันนี้ทางทีมงานวิไลการช่างเฮาเดินทางขึ้นมา ภาคเหนือครับ พิกัดหน้างานเฮามื้อนี้อยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับ เฮามาทำการติดตั้งเครื่องสีข้าวรุ่น ดับเบิลยู แอล สองศูนย์ศูนย์ หน้างานเฮาก็คือติดตั้งเครื่องสีข้าวให้กับคุณพ่อไพบูลย์คำพงษ์ครับ บ้านห้วยอ้อตำบลน้ำเข้มอำเภอป่าซาง จังหวัด ลำพูนนะครับถ้าขึ้นมาลำพูนพี่น้องก็ต้อง เจอนี่เลยครับลำไยนะครับขึ้นมานี่ ลำพูนนี่เป็นจังหวัดที่ส่งออก ลำไยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับบ่ว่าจะเป็นลำไยสดแล้วก็ลำไยอบแห้งนะครับ ผมสอบถามคุณพ่อเพิ่นเพิ่นบอกว่า มีทุกหลังคาเฮือนนะครับที่ปลูกลำไยนี่ปลูกทุกหลังคาเฮือนนะครับ มีทุกหลังคาเรือนเหมือนว่านะครับผุนเบิ่งครับพี่น้องครับ ลำไยดกดกครับ แต่ละต้นแต่ละต้นนี่เป็นพ่วงเลยครับ เบิ่งหน่วยครับมีแต่หน่วยตรงๆมีแต่หน่วยงามๆครับ มีแต่พ่วงใหญ่ๆเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งโรงสีด้านในครับ นี่ครับหน้างานเฮาติดตั้งมานี่ครับเครื่องสีข้าวรุ่น ดับเบิลยู แอล สองศูนย์ศูนย์ นะครับ เครื่องนี้เป็นไฟ ที่เฟสนะครับเป็นไฟสามเฟสครับ ไฟสามเฟสมอเตอร์แยกอิสระ สองตัวคือเก่าครับมอเตอร์ชุดขับเคลื่อนโรงสีข้าวนี่เป็นมอเตอร์สิบแรงม้าครับ เรากับมอเตอร์ชุด ขับเคลื่อนชุดทำความสะอาด ข้าวเปลือกกับเป็นมอเตอร์สองแรงครับมอเตอร์โรงงานเขาใส่เป็น แบรนด์ของฮิตาชินะครับยี่ห้อฮิตาชินะครับทั้งหมดเลยนะครับของวิไลการช่างนี่จะใส่เป็นฮิตาชิครับเรื่องความทนความอึดความแห้งอ่ะบ่ต้องถามถึงครับยกให้อันดับหนึ่งครับยี่ห้อนี้ครับ ตอนนี้สร้างกะ กำลัง train การใส่งานให้คุณพ่อครับ train การใส่งานแล้วก็สอนวิธีการใส่งานเครื่องครับ อธิบายขั้นตอนต่างๆการสีข้าวการซ่อมบำรุงการดูแลเครื่องกะเฮากะจะมีทีมงานสร้างเฮากะอธิบายพี่น้องฟังทุกขั้นตอนอย่างละเอียดจนสีข้าวเป็นนะครับ สำหรับโรงสีข้าวจาก วิไลการช่างนี่นะครับโรงสีเฮาเป็นโรงสีที่มาตรฐานแล้วก็เฮาผลิตสำเร็จไปจากโรงงานนะครับไปทำการติดตั้งที่ หน้างานเนี่ยใส่เวลาติดตั้งประมาณ สี่ชั่วโมงครับเต็มที่นี่คือสี่ชั่วโมงครับโรงสีรุ่นสองหัวสีนี่ใส่เวลาติดตั้งกันแค่ สี่ชั่วโมงเขาไปติดตั้งเนี่ยก็คือสามารถสีข้าวแล้วก็ทดลองเดินเครื่องได้ในมือนั้นเลยนะครับเขาบ่มีการแบบว่า เอาโรงสีไปตั้งแล้วเอาโค้งไปตั้งแล้วไปเบิกเงินลูกค้ามาแล้วก็มานัดกันอีกเดือนสองเดือนจังไปประกอบชิ้นส่วนต่อไปแล้วก็เบิกเงินมาแล้วก็ไปอีกสองเดือนสามเดือนจังไปประกอบชิ้นส่วนต่อไปโรงงานเขาบ่ได้เป็นแบบนั้นนะครับโรงสีจากวิไลการช่างนี่คือโรงสีที่มาตรฐานแล้วก็เป็นโรงสีที่ผ่านการ คิว ซี จากโรงงานไปแล้วเขาทำการติดตั้งในมือเดียวก็คือสีข้าวได้เลยครับพี่น้องบ่ต้องไปกังวลกับเรื่องของการติดตั้งจากโรงงานวิไลการช่างนะครับพี่น้องก็คือเขาติดตั้งกันเบ็ดเสร็จเรียบร้อยสีข้าวทดลองสีข้าวแล้วเขาจึงจ่ายเงินจ่ายส่วนที่เหลือเคลียร์เงินเคลียร์ทองกันในส่วนนั้นนะครับเขาบ่ได้ไปสิไปเบิกพี่น้องยิกยิกจอกจอกยิกยิกย่อนย่อนนะครับโรงสีเขามาตรฐานรับประกันคุณภาพนะครับ อันนี้ก็คือชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกครับพี่น้องครับข้าวก่อนที่จะถูกส่งเข้าไปหาหัวสีก็คือมันต้องผ่านการทำความสะอาด จากชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกครับ อ่าก็คือผมย้ำกับพี่น้องทุกๆคลิปนะครับผมเคยบอกสู่พี่น้องฟังว่าถ้าต้นทางมันดีปลายทางมันก็จะดีครับ ถ้าต้นทางบ่ดีนี่มีเม็ดหญ้ามีในหญ้าเข้าไปหาหัวสีกะมันก็จะเป็นภาระของเครื่องเราก็พูดละครับปลายทางของมันเป็นข้าวสารพุ่นนะครับมันก็จะมีเม็ดหญ้ามีหยังออกไปหาข้าวสารลูกค้านะครับ นี่คือมุมด้านบนของเครื่องนะครับ การปอกอัตราการปอกกับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ ปอกนี่คือปอกด้วยหินนอนนะครับ ห้ามนี่ได้หลายครับพี่น้องครับบ่ต้องเป็นห่วงครับรุ่น ดับเบิลยู แอล สองศูนย์ศูนย์ นี่ยอดขายมากกว่าหนึ่งร้อยเครื่องต่อปีอยู่แล้วนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือการันตีคุณภาพด้วยยอดขายของเครื่องนะครับ นี่สร้างกะจะทดลองสีข้าวให้เบิ่งครับทดลองสีข้าวนี่ก็ทดลองจนลูกค้าพอใจนะครับบ่ว่าจะเป็นข้าวสายพันธุ์ใดในพื้นที่ของพี่น้องจะเป็นข้าวเจ้าจะเป็นข้าวเหนียว หรือจะเป็นข้าวสายพันธุ์อื่นๆก็คือสามารถนำมาทดลองสีได้นะครับแต่ก็ต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนว่ารุ่น ดับเบิลยู แอล สองศูนย์ศูนย์ นี่เป็นโรงสีหินนอนนะครับหินนอนสองลูกก็คือหินนอนทั้งคู่มันบ่สามารถสีข้าวกล้องได้นะครับพี่น้องต้องทำความเข้าใจก่อนมันบ่ได้มีอ่าหัวกระเทาะนะครับถ้าเป็นโรงสีที่มีหัวกระเทาะก็จะสามารถสีข้าวกล้องได้ อันนี้คือ การทดลองสีข้าวนะครับ สำหรับเครื่องสีข้าวเครื่องนี้นะครับลูกค้าเพิ่น สั่งให้เป็น อ่าร่างเขาร่วมนะครับร่างเขาร่วมก็หมายความว่า เขาที่หนึ่งกับเขาหักท่อนเนี่ย ในพื้นที่ของเพิ่นมีความต้องการแบบนี้ก็คือให้มันไหลลงมาร่วมกันเลยนะครับปกติแล้วเขาจะสามารถแยกเขาที่หนึ่งเขาหักท่อนได้นะครับแต่ลูกค้าเพิ่นว่าเพิ่นมักให้มันเป็นร่างแบบนี้นะครับให้สั่งอ่าสั่งทีมงานเขาว่าให้ตีเป็นไหลลงมาร่างเดียวเลยนะครับเพิ่นมักแบบนี้ทีมงานเขาก็เฮ็ดให้ได้ตามความต้องการตาม ลูกค้าบอกแหละครับบ่ใช่ปัญหาครับว่ามันบอกกันก็เฮ็ดได้หมดครับพี่น้องครับ อันนี้คือข้าวเหนียวครับพี่น้องครับ งามครับข้าวเหนียวนี่งามครับเขาทั้งด้าน ภาคเหนือนี่ครับ ตามที่ผมขึ้นไปตั้งเครื่องสีข้าวนะครับภาคเหนือนี่ ตรงๆก็คือพื้นที่เพิ่นนี่ กินข้าวเหนียวหลายกว่าภาคอีสานบ้านเฮาเลยครับภาคอีสานบ้านเฮานี่ยังไม่ทั้งอีสานทั้งใต้ทั้งอีสานใต้ทั้งศรีสะเกษทั้งบุรีรัมย์ทั้งเอียงบ้านจังซี่ก็ยังมีข้าวเป็นข้าวหอมมะลิเป็นข้าวเจ้านะครับกินข้าวเจ้า แต่ทั้งภาคเหนือนี่ขึ้นไปครับผมขึ้นไปตั้งโรงสีหลายเครื่องไปทุกจังหวัดนะครับภาคเหนือครับเราก็ไปหลายเครื่องนํเป็นข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับหาข้าวเจ้าข้าวสวยข้าวหอมมะลินี่ แทบสิบ่มีเลยนะครับเพิ่นจะกินข้าวสวยจังซี่ข้าวข้าวเจ้าจังซี่นะครับเพิ่นต้องสั่งซื้อจากภาคอีสานขึ้นไปนะครับในพื้นที่เพิ่นก็ จะเน้นเป็นข้าวเหนียวหลักๆเลยนะครับ อันนี้คือเขาอธิบายการ ดูแลแล้วก็การซ่อมบำรุงเครื่องนะครับการดูแลเครื่องการอัดจระบี การเช็ควัสดุอุปกรณ์แต่ละจุดแต่ละจุดการดูแลแต่ละจุดแต่ละจุดว่ามันมีการทำงานแบบใดหน้าที่มันคืออีหยังเขาก็จะอธิบายสู่ลูกค้าฟังนะครับ ฝากพี่น้องไว้อีกรอบนึงก็แล้วกันครับสำหรับเครื่องนี้เป็นรุ่น ดับเบิลยู แอล สองศูนย์ศูนย์ นะครับพิกัดหน้างานที่เขาติดตั้งในมือนี้ก็คือ เครื่องสีข้าวคุณพ่อไพบูลย์คำพงษ์บ้านห้วยอ้อตำบลน้ำเข้ม อำเภอป่าซางจังหวัด ลำพูนนะครับพี่น้องต้องการเข้ามาเบิ่งตัวอย่างเครื่องหรือต้องการเข้ามาใส่บริการสีข้าวคุณพ่อเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาหาเพิ่นแล้วก็เข้ามาหาเพิ่นที่โรงสีได้เลยนะครับบ้านห้วยอ้อตำบลน้ำเค็มอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมื้อนี้ผมและทีมงานลาพี่น้องไปก่อนขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ